สวัสดีครับอยู่กับผมบอสเกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ไอเดนนะฮะอันนี้ผมลองเล่นในคอมนะครับเป็นวันแรกเนาะ บอกเลยว่าผมเล่นเป็นอยู่ตัวเดียว <laughs> แจ็คนะฮะ มัน <laughs> ไม่มี skill อะไรเลยตัวอื่นมี skill มัน ขัดนิ้วไปหมดอะ อ่ะ ผมขอหวังว่าจะชนะนะผมว่าผมผมเป็นไก่ตัวหนึ่งเลยอะตอนนี้ ขอร้องอย่าเจอทีมอเวนเจอร์แล้วกัน เออผมลืมบอกไปนะครับที่ผมหายไปนานๆมากๆนี่ผมผมจับได้ใบแดง <laughs> จับได้ใบแดงเฉย โธ่ชีวิต แล้วค่อยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผม เอ๊ะไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยอ่ะ โถชีวิตที่จับได้ใบแดง มันช่างน่าสังเวชเหลือเกิน นี่ไง หวัดดีน้องตาบอด จะไปไหนจ๊ะ เนี่ยเล่นง่ายสุดละ มีแค่ skill ตี skill นี้ เอ้าไม่โดนเฉย เอ้ย ไม่พูดคำหยาบ อือหือ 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 เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ จะไปไหนจ๊ะน้องสาว มาหาพี่ก่อนมา เอ้ยทำไมต้องทำเสียงรอด้วย เอ้า แมน <laughs> เฮ้ย ตัวแรกมันจะนานขนาดนี้เลยหรือ หยุดจวบจ้าบได้แล้ว อืม จะหมุนอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ลำวงมาตรฐานนะจ๊ะ อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมีที่วางไหมอ่ะ ไม่มีเลย วางตรงไหนบ้าง โหเอ้ย มันที่วางไกลอ่ะ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เออ อะไรกันเกินจะขนาดนั้น มาดิ อยู่ไหนเอ่ย อยากเล่นก็จะเล่นด้วย อยู่ไหนจ้า นี่ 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 เป็นไง เอ้า
It feels like to be strangled to death.
ไอเด็ก ไอเด็ก ตัวนี้มันคือตัวอะไร ไอเด็กนั่นมัน ไม่จริงนะ มันใช้เด็กไข มัน มันใช้เด็ก เอ่อ ปลดเก้าอี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> ไข จะไขเก้าอี้แล้ว <laughs> น้อยแน่ น้อยแน่ เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว อืม สองเครื่องแล้วว่า เร็วจุง เร็วจะบุงเบย ไปซะ คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ <laughs> ติดคำนี้แล้วสินะ โอ เอ็ม จี โอ้ shit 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 ไม่ให้ทำได้หรอกนะ
Holy, look at all this damage!
ทำอะไรอะ <laughs> ทำอะไรกัน นายคิดว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่ นี่ เป็นไงล่ะเจ้าน้องสาว มามา พี่จะลาก เป็นไรนะ เอ้า กดผิด ชิดชิดชิด ผมกดผิด <laughs> เล่นไม่เป็นจริงๆนะ จริง ผมว่าในโทรศัพท์นี่แบบเล่นง่ายกว่าอีก แต่มันจะตียากกว่านิดนึงเฉยๆ ว่า skill อะไรผมว่าง่ายกว่ามากๆ มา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 กินนมมา มากินนมมาลูก
He needs some milk.
อ่า Die Hard ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมไปดูตัวเดิมก่อนนะ อาจจะมีตัวมาช่วยก็ได้ หวังว่าจะช่วยไม่ทันนะ เฮ้ย หูขึ้นด้วยอะครับ มันมาว่ะ มัน มันตามมานะ มันตามมา มันตามมา มาดิ มาที่รัก ที่รักครับ เรียบร้อย let's go let's go ตามครับ ตาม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  ตัวนี้ตืออะไร อีไลเหรอ skin หล่อเกินไปแล้ว จะหล่อกว่าพ่อไม่ได้นะ ฮะ ว่าไง ป่ะ เออ อย่างน้อยมันก็เล่นง่ายกว่าเพื่อนตัวเนี้ย <laughs> ตัวอื่นแบบ skill เยอะจัด อีกตัวอยู่ไหนอะ อยู่บนข้างบนปะ ว้าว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 มาแล้ว เย้ ชนะ <laughs> คือแรงต่ำเฉยๆหรอกก็เลยชนะง่าย <laughs> ถ้าผมแรงสูงเนี่ยผมโดนโดนเละอะ เปิดตาแรกของไอเดนในรอบปีเป็นผู้ชนะนะฮะ ก็ถือว่าโอเค ยังใช้การได้อยู่ แต่ถ้าเล่นยากเกินผมว่าน่าจะกลับไปเล่นโทรศัพท์แหละ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้ว Goodbye See you next clip.